Bitcoin ร่วงอีกแล้วจะไปต่อได้ไหมเนี่ยนะครับ แต่ทำไมสถาบันยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Morgan Stanley ยังซื้อ Bitcoin เข้าไปเพิ่มกว่าเท่าตัวเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นที่ฐานต่อไปจะเป็นอย่างไร และในใกล้นี้ในเดือนหน้าจะมี ETF มาไหมเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ที่เป็นคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ในช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin นะฮะซึ่งจริงๆนะใครได้ติดตามราคา Bitcoin จะรู้สึกว่าตอนนี้นี่มันก็แบบพะง่องพะแง่งกันล่องยะแย่งนะฮะร่วงนะครับเหลือ 41,700 แล้วครับนี่หลายคนก็เริ่มมองเสียงแตกว่ามันจะขึ้นหรือจะลงหรือมันจะยังไงนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะเชิญชวนเพื่อนๆนะมาคุยถึงว่าในมุมของสถาบันทางการเงินยักษ์ใหญ่เนี่ยเขามอง Bitcoin อย่างไรนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับ Morgan Stanley ครับได้ทำการซื้อนะครับ Grayscale Bitcoin Trust นะฮะก็คือซื้อ Trust ของ Grayscale แหละที่เป็นเก็บใน Bitcoin ถูกไหมครับแต่การรายงานเนี่ยครับเพิ่มขึ้นกว่า 100% นะครับตั้งแต่เดือน April ครับคือถ้าใครได้ติดตาม Bitcoin มาตลอดนะครับคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเนี่ย Bitcoin กับสถาบันทางการเงินเนี่ยแบบเป็นของแสลงกันในอดีตนะแบบว่าเฮ้ยก็จะด่าว่าเอ้ย Bitcoin ไม่ดีเดี๋ยวก็เหลือศูนย์อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคุณเจมี่เดมอนนะครับ CEO ของทาง JP Morgan นะฮะเอาจริงทำสมัยก่อนนะถ้าใครที่ตามนายคุณเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหลือศูนย์แน่ๆใครซื้อเนี่ยโง่ไงฟองสบู่แตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับตั้งแต่เขาพูดถึงตัว Bitcoin เนี่ย Bitcoin เองก็ขึ้นมาโดยตลอดเลยครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ไม่มีท่าทีที่จะซื้อ Bitcoin แต่อย่างใดเขายังคงเป็นคนที่เกลียด Bitcoin อยู่อย่างนั้นนะครับแต่มีประเด็นที่น่าสนใจเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้บอกนะว่าแบบ Bitcoin มันจะขึ้นไป10เท่าได้นะครับแล้วมันอาจจะขึ้นไปได้แต่ว่าเขาเองก็ไม่สนใจอยู่ดีครับคือถ้าหากมองในมุมนี้เนี่ยจากคนที่เกลียดและคิดว่ามันเหลือศูนย์ไปเลยเนี่ยแต่ว่าเริ่มที่จะยอมรับมันมากขึ้นมันจะเติบโตมากขึ้นนะครับ Morgan Stanley เองก็มีเงินเก็บ Bitcoin มากขึ้น2เท่านะฮะและไม่ใช่แค่นั้นนะครับทางธนาคาร Deutsche Bank เนี่ยนะครับนักวิเคราะห์คนหนึ่งเนี่ย MicroStrategy เนี่ยบอกนะฮะบอกว่า Bitcoin เนี่ยสามารถเป็นทองคำในโลกดิจิตอลในศตวรรษที่ 21 ได้เลยนะครับโอ้โห จากการรายงานเนี่ยเขาบอกว่าให้มันมีความสามารถที่เป็น property ของทองคำเช่นรักษามูลค่าได้นะครับเป็น safe haven asset ต่อต้านความกลัวโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเขาจึงมองว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเสมือนหลุมหลบภัยนะครับที่แทนที่ทองคำในศตวรรษที่ 21 ได้เลยครับ ซึ่ง Deutsche Bank ก็เป็นแบงก์ยักษ์ใหญ่ของโลกอันนึงเลยนะครับการที่ออกมาบอกอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยแปลว่าเขาก็มีความสนใจในตัว Bitcoin และเห็นภาพว่ามันไม่ใช่ scam มันไม่ใช่แบบลูกโซ่จะเหลือศูนย์อีกต่อไปแล้วครับยังไม่จบเท่านี้นะครับ CEO ของทาง Visa เนี่ยนะครับก็ได้ออกมาบอกว่าให้เขาเนี่ยก็ฉลาดพอแล้วที่จะลงทุนใน Bitcoin นะฮะ เอาจริงเนี่ยนายไอเคลลี่เนี่ยนะครับก็เป็น CEO ของทาง Visa เนาะหลายคนได้ติดตาม Visa มาหรือ Mastercard เนี่ยจะเห็นภาพว่าเขานี่นะครับมีความที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมคริปโตค่อนข้างไวครับ เอาจริงๆ ถ้าพูดถึง business model เนี่ยนะครับของเขาเนี่ยเป็นแบบ payment ข้ามโลกถูกไหมฮะ ดังนั้นการมาของคริปโตหรือเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันกระทบเขาตรงๆครับ แต่การที่เขาเป็นคนที่เคลื่อนไหวไวเขาเห็นว่ามันเจ๋งนะ มันสามารถทำอะไรได้มากมายนะ ก็เลยสนใจไอ้เรื่องพวกนี้ด้วยครับท่านหากมองก็เห็นภาพว่าตอนนี้สถาบันทางการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับ CEO นักวิเคราะห์ macro อะไรของแบงก์ดังๆเนี่ยเฮ้ยดูเหมือนจะสนใจนะสถาบันตอนนี้เนี่ยไม่มีใครที่แบบว่าจะคิดว่า Bitcoin เป็นเรื่องกิ๊กก๊อกไร้สาระอีกแล้วนะครับแต่ถ้ามองถึงนักผู้เล่นรายใหญ่เนี่ยครับเขาไม่สามารถที่จะมาลงทุนกันได้ง่ายๆเนาะมันต้องมีโปรโตคอลมันต้องมีขั้นตอนต่างๆนานามากมายนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยในการที่จะเปิดโอกาสให้คนหรือเงินไหลเข้าหรือคนที่สนใจจะเข้าเนี่ยอาจจะต้องมีตัวที่ว่า ETF ครับหากมองในไม่กี่วันที่ผ่านมานี่นะครับความต้องการในการเข้าถึงคริปโตเนี่ยมีสูงขึ้นนะครับถึงแม้ตลาดจะเป็นขาลงนะฮะหากดูจากกราฟเนี่ยคุณจะเห็นว่ามี fund flow นะครับเข้ามาตลาดคริปโตนะอาจจะมาจากสาเหตุที่ว่าเฮ้ยจีนเริ่มแบนนู่นแบนนี่นะครับจำกัดการใช้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็มีคนที่แบบนะเห็นไหมเริ่มเก็บของแล้วครับคือมันจะมีบางช่วงบางตอนนะครับที่แบบว่าตลาดราคาลงเนี่ยจะมีคนดึงเงินออกไปบ้างแต่ตอนนี้เริ่มที่จะเข้ามาใหม่แล้วเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ95 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับตัวเลขนี้เกิดในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับซึ่งท่าทีที่เปลี่ยนไปของบรรดาสถาบันขนาดใหญ่นี้นะครับมันก็มาในเวลาที่ไล่เลี่ยกับการที่จะมาของ ETF ในเดือนหน้านี้นะครับความจริงเรื่อง ETF เนี่ยครับก็เป็นอะไรที่ถกเถียงกันมานานว่าจะมี Bitcoin ETF นะซึ่งก็มีคนไปขอต่างๆนานามามากมายแล้วนะครับตั้งแต่ไปหลายปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ดูเหมือนช่วงนี้เนี่ยจะมีการเปิดกว้างนะครับเรื่องของ Bitcoin ETF มากขึ้นนะครับแต่ว่าจะเริ่มเป็นเรียกว่า Bitcoin Future ETF ก่อนนะหรือว่าเป็น ETF ที่ลงทุนใน Bitcoin Future นั่นเองครับซึ่งเราเปรียบเทียบกับราคาทองคำนะครับตอนที่ทองคำเนี่ยเปิดตัว Gold ETF เนี่ยนะครับการที่ราคาของเติบโตเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นครับเปรียบเสมือนอะไรดีอ่ะเปรียบเสมือนเหมือนแบบว่ามันเข้าถึงและซื้อง่ายจากนักลงทุนทั่วไปแล้วกันครับอารมณ์หมายความวันนี้เนี่ย Bitcoin มันซื้อขายยากอะอารมณ์เหมือนแบบขายในตลาดมืดอะโอ้โหแบบว่าถูกไหม exchange ต่างๆต้องโอนเงินเข้าต่างๆนานามากมายนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นรายย่อยที่เข้าถึงได้สะดวกหน่อยถูกไหมฮะแต่ว่ารายใหญ่หรือสถาบันใหญ่จริงๆเนี่ยการที่เข้ามาซื้อ Bitcoin ข้างนอกเนี่ยมันยากมากๆเลยนะเขาต้องผ่านอย่างเช่นETF ผ่าน Trust อะไรต่างๆนานามากมายนะครับแต่ Trust เนี่ยมันเข้าถึงยากกว่า ETF นะครับซึ่งต้องยอมรับว่าเงินลงทุนส่วนใหญ่อยู่ในตลาดทุนนะครับบางคนก็ลงทุนในหุ้นสตาร์ทอัพหุ้น Tesla หุ้น Google อะไรอยู่แล้วเนี่ยนะครับการมี ETF เนี่ยมันก็ซื้อขายได้ค่อนข้างง่ายเลยครับซึ่งนักลงทุนหลายคนก็มองว่าถ้า Bitcoin ETF มาเนี่ยจะดึงเงินเข้าตลาดเนี่ยระดับล้านล้านดอลลาร์เลยนะโอ้โหล้านล้านดอลลาร์นะครับก็คือ1 trillion นะครับต้อง get ก่อนนะครับว่า Bitcoin ตอนนี้เนี่ยมี Market Cap ประมาณแค่1 trillion เอานั่นเองนะฮะซึ่งหลังๆเนี่ยก็ลงไปต่ำกว่า1 trillion ด้วยนะครับแต่ถ้าจะมีดึงเงินจากตลาดอื่นเนี่ยนะครับเข้ามาได้ถึง1 trillion นั่นคือ double อีกเท่าตัวเลยนะครับคือเยอะมากครับแล้วผมมองว่ายังไงเงินมันใหญ่กว่าที่เคยเห็นแน่ๆนะครับเพราะนั่นคือตลาดทุนนะฮะตลาดหุ้นเนี่ยมีมูลค่าประมาณ80 trillion นะครับตลาดบอนด์นะครับมีประมาณ260นะครับซึ่งถูกไหมมัน200กว่าล้านล้านอะไรเงี้ยนะครับแต่ Bitcoin มีไม่ถึง1นะครับแต่พอน้ำเนี่ยมันเชื่อมกันเนี่ยมันอาจจะแบบว่าแม้น้ำไหลมาได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยหลายคนก็เริ่มมองว่าเฮ้ย ETF อาจจะมาในเดือน October หรือตอนนี้ก็28แล้วนะครับก็เหลือมา2 วันใช่ไหมมันก็ถึงเดือนตุลาแล้ว อาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าที่แบบว่าสถาบันเริ่มออกมาค่อนข้างยอมรับมากขึ้นนะพอ ETF มาปุ๊บเนี่ยก็ดูที่จะแบบเชื่อมกันเลย แล้วก็ซื้อขายกันให้คล่องอะไรแบบนี้เลยนะครับเหมือนอารมณ์แบบว่าเฮ้ยยังไม่มีของอ่ะยังไม่มี Product อ่ะด่ามันก่อนนะแต่ว่าพอแบบมี Product มาเข้าถึงง่ายๆเก็บของแล้วค่อยชมอะไรแบบนี้เป็นไปได้ไหมครับซึ่งตอนนี้นี่นะครับจำนวน Bitcoin อยู่ใน Exchange เนี่ยก็เริ่มที่จะมีการ supply ที่ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับจากการรายงานนะครับจากกราฟของ Glassnode เนี่ยนะครับจะเห็นภาพเลยว่า Bitcoin ที่อยู่ในกระดานเทรดเนี่ย all time low นะฮะในรอบ 3.5 ปีนะครับไม่ใช่เรียกว่า all time low ดิว่ามีต่ำที่สุดและกันมีน้อยที่สุดนะครับในรอบ 3.5 ปีเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับ Bitcoin ราคาแค่ประมาณ 10,000 กว่าๆเองนะครับตอนนี้มันขึ้นไป 30,000 แล้วนะฮะก็เรียกว่าย้อนเวลากันเลยนะครับและซึ่งหากดูตอนหลังๆนะครับในช่วงเกิดการ bullish ของราคาเนี่ยนะครับมีตัว supply ที่ไหลออกจากการเทรดมาอย่างต่อเนื่องนะครับสีแดงๆนี่คือ supply ที่ไหลออกมาจากกระดานเรื่อยๆเห็นไหมก็ยังเรื่อยๆอยู่เลยครับจะมีบางช่วงที่มีการ correction บ้างนะครับก็คือมีคนเทขายบ้างนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังกลับเป็นสีแดงอยู่ดีถึงแม้ว่าราคาจะเริ่มร่วงอีกแล้วก็ตามครับทางนักวิเคราะห์เองก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงเวลาการเก็บของอะเหมือนคนกำลังค่อยๆเก็บของมากขึ้นแล้วฮะหลายคนเริ่มจินตนาการว่าเฮ้ยถ้า ETF มาในช่วงตุลาอย่างเงี้ยแล้ววาฬเริ่มเก็บของอย่างเงี้ยมันก็ดูจะเป็นทิศทางเดียวกันล้อกันไปด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะเรื่องของการใช้งานของ Bitcoin ก็ตั้งเติบโตขึ้นนะครับซึ่งล่าสุดในเอลซัลวาดอร์นะครับมี Bitcoin Wallet มากกว่า Bank Account เป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะเพิ่งประกาศไม่กี่เดือนเองนะครับมีคนใช้มากกว่าธนาคารไปแล้วนะครับและยังคงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับประกอบกับว่าตัว Bitcoin Lightning เนี่ยนะครับหรือ Lightning Network หรือเรียกว่า Layer 2 ของ Bitcoin เนี่ยนะครับมีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีจำนวน Bitcoin ที่ไปอยู่ใน Layer 2 มากขึ้นเรื่อยๆถึง 2,900 BTC เลยนะครับส่วนหนึ่งอาจจะมาจากทางเอลซัลวาดอร์ด้วยแหละที่แบบมีการใช้ payment ที่เป็น Lightning นะฮะแล้วก็อาจจะมีของ Twitter นะครับที่สามารถให้ทิปเนี่ยเป็นตัว Lightning ได้แล้วเนี่ยแต่ถ้าบอกในมุมนี้คือว่าเฮ้ยการใช้งานจริงๆกับคนจริงๆนี่นะครับที่จ่ายเงินด้วยความเร็วแบบ instant แบบไม่ต้องกระพริบตาเลยอะไรแบบนี้มันเริ่มใช้ได้มากขึ้นแล้วครับและการเติบโตคุณดูกราฟสิฮะค่อนข้างอลังการเหมือนกันครับซึ่ง Bitcoin ในก่อนหน้านี้เนี่ยมันอยู่ในมุมของการเก็บความมั่งคั่งเก็บ value นะเพราะมันโอนช้าอะไรเงี้ยคนก็แซวโอนช้าอย่างเงี้ยโอ้ใช้ธนาคารพร้อมเพย์ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ Lightning เนี่ยมันเป็นเหมือนกัน payment ทำเพื่อ payment เลยครับแล้วก็เริ่มมีแอปหลายๆตัวเช่น Strike อะไรพวกนี้ครับใช้งานของเขาแล้วนะ Twitter เองก็ใช้นะครับดังนั้นอาจจะเห็นการใช้งาน Bitcoin ที่ในชีวิตประจำวันที่มากขึ้นมากขึ้นกว่านี้ด้วยครับก็เรียกว่ามันทำหน้าที่การเป็นสกุลเงินที่ครบถ้วนขึ้นแล้วกันเนาะดูใช้ได้จริงอ่ะสกุลเงินที่เอาไว้เก็บเก็งกำไรมันก็ดูไม่ค่อยเป็นสกุลเงินเท่าไหร่นะครับและสุดท้ายนะครับจากการวิเคราะห์ของ Plan B นะครับเขาก็บอกว่าปลายปีนี้อาจจะขึ้นได้ถึง 100,000 เหรียญนะ135,000 เหรียญอะไรเงี้ยก็กาวๆกันไปนะครับซึ่งอาจจะมีย่อได้คือเดือน September อาจจะย่อได้นะครับเท่าที่อยู่ก็ยังตรงอยู่นะที่เขามองว่า September เนี่ยจะประมาณ 43,000 นะตอนนี้ก็ประมาณ 41,000 แล้วนะครับหลุดเป็นนิดหนึ่งนะฮะเอาจริงๆทายช่วงนี้แม่นเนี่ยผมไม่กังวลเท่าไหร่แต่ผมกำลังกังวลว่าไอ้ช่วงหลังๆเนี่ย November December เนี่ยมันแม่นอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าแม่นอยู่ก็โอเคนะฮะ แต่ถ้าไม่แม่นเนี่ยก็ตัวใครตัวมันแล้วกันนะครับ โอเค มาสรุปคลิปนี้กันหน่อยคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับ คืออย่างแรกเนี่ยนะฮะการมาของ Bitcoin ETF ที่จะมาในเดือนหน้าในตุลานี้นะครับ พร้อมกับท่าทีของทาง แบงก์ขนาดใหญ่นะครับต่อทางการเงินเนี่ยเฮ้ยดูแบบ friendly มากขึ้น ดูจะโอเคมากขึ้นนะครับ ผู้บริหารส่งวีซ่าบอกว่าเฮ้ยผมฉลาดพอที่ลงทุน Bitcoin นะครับ Deutsche Bank ก็มาบอกว่า Bitcoin อาจจะเป็นทองคำโลกดิจิตอลในศตวรรษที่ 21 ก็ได้ครับ Morgan Stanley ก็เป็น investment bank ขนาดใหญ่ของโลกนะฮะอันดับ top ๆของโลกเลยก็ออกมาลงทุน Bitcoin มากขึ้นนะครับคุณ Cathie Wood ก็ซื้ออยู่แล้ว อันนี้ซื้อประจำครับ และซึ่งล่าสุดเนี่ยแกก็มีการเก็บ Bitcoin ตัว Grayscale Trust มากขึ้นด้วยนะครับเห็นไหมเพิ่มอีกประมาณ33,000แล้วครับแต่ในทิศทางของสถาบันขนาดใหญ่เนี่ยเริ่มจะ friendly มากขึ้นพร้อมกับตัว ETF ที่มาในเดือนหน้านะครับอาจจะแบบว่าพอมาปุ๊บเปิดปุ๊บพอดักมาเข้าซื้ออะไรหรือเปล่านะครับเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยทางใน Glassnode นะตัว supply ที่อยู่ใน exchange ก็ค่อยๆเหือดแห้งไปเรื่อยๆนะครับเรียกว่าเหือดแห้งในรอบ 3.5 ปีเลยนะครับต้อง get กันว่า Bitcoin เนี่ยนะครับ 3.5 ปีนี่คือเยอะมากนะฮะเพราะว่ามันเพิ่งเกิดมา13 ปีเองครับและการใช้งานจริงๆของ Bitcoin ในมุมของ payment ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับจำนวน wallet นะครับจำนวน address ที่อยู่ในเอลซัลวาดอร์ก็แซงธนาคารไปแล้วว่าแต่ว่าพื้นฐานมันก็ดูที่จะดีขึ้น การยอมรับจากสถาบันก็ดีขึ้น และจะมี Bitcoin ETF มาในเดือนหน้า โดยคาดการณ์คือเดือนหน้าอาจจะ late ก็ได้นะครับคร่าวๆก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยราคาร่วงจริงนะครับแต่ว่าอนาคตอาจจะมีข่าวที่ดีรออยู่เนี่ยซึ่งเนี้ยควรต้องใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับอาจจะไม่จริงก็ได้นะอาจจะร่วงหลุดนะครับแผน B อาจจะทายผิดก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็เอามาแชร์เล่าให้ฟังเพื่อให้คนได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังข้อมูลรู้เชิงลึกเนี่ยนะครับในห้องเรียนวงในก็มีอัดแน่นเลยนะครับ research ต่างๆนานานะครับบทสัมภาษณ์พูดคุย research report ประจำอาทิตย์ทุกอาทิตย์ก็จะมีการไลฟ์คุยกันเป็นแบบว่า weekly report นะครับถ้าใครสนใจก็กดสมาชิกข้างล่างได้เลยนะครับนักลงทุนเนี่ยห้ามพลาดเลยครับขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.